จิตมนุษย์ทั่วไปนั้นมีธรรมชาติว่าไม่เคยเต็มอิ่ม มีความต้องการมากยิ่งขึ้นอยู่เสมอ การช่วยเหลือคนต้องช่วยจากน้อยไปสู่มาก ถ้าช่วยอย่างมากแต่แรกแล้ว เปลี่ยนมาน้อยจะถูกต่อต้าน การปกครองคนนั้นต้องกระทำด้วยศิลปะ การใช้พระเดชเข้มงวดต้องใช้จากมากมาสู่น้อย ถ้าใช้จากน้อยไปสู่มากจะเกิดการต่อต้าน ถ้าใช้จากมากมาสู่น้อยจะรู้สึกซึ้งถึงน้ำใจ อย่าปกครองด้วยการให้รางวัลอย่างเดียว อย่าปกครองด้วยการลงโทษอย่างเดียว การให้รางวัลและการลงโทษ ต้องกระทำในกาลเวลาที่สมควร ต้องมีความชอบธรรมเป็นที่ยุติ นั่นจึงเรียกว่ายุติธรรม ถ้ามีความชอบใจเป็นที่ยุติ เรื่องราวจะไม่ยุติ พระธรรมนั้นย่อมครองโลกอยู่หนึ่งเดียวไปตลอดกาล ถ้าทำอะไรแล้วตอบไม่ได้โดยธรรม จะเดือดร้อนวุ่นวาย ถ้าตอบได้โดยธรรม จะสงบร่มเย็น ทำอะไรก็ตาม จงอย่าฝืนความชอบธรรม อย่าทำอะไรตามความชอบใจ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม